สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณก๊อกนะคะ
สวัสดีครับพี่ติช่า
ค่ะ วันนี้เราอยู่กับน้องก๊อกนะคะขอให้น้องก๊อกแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ได้ครับก็สวัสดีเพื่อนๆผู้ชมด้วยนะครับ ผมชื่อก๊อกครับชื่อจริงชื่อนายธนพลเลิศสุวรรณนท์ก็เป็นเจ้าของเพจคุณก๊อกมาแบ่งปันนะครับ ก็ เป็นเพจที่แชร์เกี่ยวกับเรื่องการฝึกสมาธิแล้วก็การใช้ชีวิตในโลกใบนี้ครับ
แล้วก็ก่อนหน้าที่คุณก๊อกจะรู้จักแนวทางพระอาจารย์ต้นเนี่ย คุณก๊อกมีความคิดยังไงเกี่ยวกับพุทธศาสนาคะ
ก็ย้อนกลับไปเรื่องของพุทธศาสนาใช่ไหมครับก่อนมาเจอพระอาจารย์ต้นเนี่ยผมก็ยอมรับตามตรงว่าไม่ได้รู้จักศาสนาพุทธดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เคยเรียนเคยอ่านเคยศึกษาแต่ก็ยังไม่เข้าใจเลยไม่แน่ใจเรื่องวิธีการปฏิบัตินะครับก็เลยทำให้การฝึกการปฏิบัติตลอดระยะเวลา4ปีที่ผ่านมาเนี่ยในการฝึกเนี่ย ก็เป็นแบบที่เราเข้าใจนะฝึกเองวิธีก็คือทำด้วยตัวเองเท่าที่ตัวเองเข้าใจเลยครับ
คือฝึกเองใช่อ๋อ
ใช่ ใช่ครับ
โอเค แล้วพอมาเจอแนวทางพระอาจารย์ต้นแตกต่างยังไงบ้างคะ
ก็ในแนวทางของพระอาจารย์ต้นนะครับจำได้ว่าเคยเจอในคลิปของพระอาจารย์ต้นเมื่อประมาณสัก น่าจะ1ปีก่อนหน้านี้นะครับตอนนั้นน่าจะเป็นคลิปที่น้องวันนี้สัมภาษณ์พระอาจารย์ต้น ก็ณตอนนั้นยังไม่แน่ใจเรื่องของวิธีการฝึกครับแต่ว่าเห็นว่ามีการพูดถึงเรื่องความทุกข์แล้วก็เรื่องของขันธ์ห้าจำได้ว่าเป็น2เรื่องที่ไม่ชอบทั้งสองเลยตอนนั้นรู้สึกว่าคุยเรื่องความทุกข์นะตอนนั้นจำได้ว่าตอนที่เราเปิดกลุ่มเนี่ยเรามีกลุ่มสมาธิเรามีเพจมีคนติดตามเยอะยอมรับว่าตอนนั้นก็มีอีโก้พอสมควรครับเลยทำให้รู้สึกว่าแบบเราปฏิเสธเรื่องความทุกข์เราไม่อยากคุยเรื่องความทุกข์เพราะเรารู้สึกว่าณตอนนั้นชีวิตเรามีความสุขดีนะครับแล้วก็เรื่องของขันธ์ห้าเรารู้สึกว่าเรียนรู้แล้วไม่เข้าใจเราก็เลยปิดโอกาสตัวเองไปเมื่อ1ปีก่อนหน้านี้
อืม
แต่ใน1ปี ถัดมาเนี่ย ในช่วงเวลาที่ผ่านมาคือ มันมีความทุกข์บางอย่างในใจที่เราไม่สามารถจัดการได้จริงๆครับ แล้วเราก็รู้สึกว่า มันมีปัญหาจริงๆทั้งที่เราก็รู้สึกว่าเราเข้าใจชีวิตมากขึ้นแล้วแล้วก็ได้ฝึกมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยครับจนสุดท้ายเนี่ยก็เลยยอมเปิดใจแล้วก็มาฟังคลิปน่าจะเป็นคลิปของไม่แน่ใจว่าของน้องวันนี้หรือน่าจะเป็นของครูกวาง
อ๋อ
คลิปนั้นจำได้ว่าสอนเรื่องขันธ์ห้าประมาณสัก1นาทีหรือ2นาทีเนี่ยแหละแล้วผมก็แบบเหมือนเปิดโลกเลยก็เลยรู้สึกว่าสนใจแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มติดตามพระอาจารย์ต้นครับได้ฟังในจาก YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับก็ยอมรับว่าฟังไปเยอะมากครับ
ที่คุณก๊อกปฏิบัติตามที่คุณก๊อก คิดขึ้นมาเองเนี่ยค่ะ แล้วทำยังไงถึงยอมเปลี่ยนมาเริ่มมีพระรัตนตรัยได้ เพราะว่าการเริ่มมีพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ว่าคนที่มาปฏิบัติแนวทางพระอาจารย์ต้องเริ่มต้นด้วยพระรัตนตรัย ขอให้คุณก๊อกแชร์ได้ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
โอเคก็เท้าความก่อนเลยนะครับจำได้ว่าตอนที่เริ่มมาระลึกถึงพระรัตนตรัยแล้วก็มาปฏิบัติจริงๆเนี่ย ฟังพระอาจารย์ต้นมาพระอาจารย์ต้นท่านบอกว่า จิตดวงใดเนี่ยมีพระรัตนตรัยแนบจิต จิตสุดท้ายก่อนที่จะ ดับไป จากโลกนี้นะครับ จะปลอดภัยในอบายภูมิ
อืม
แน่นอนนะครับ100,000 กัป ผมก็เลยรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่เคยปลอดภัยและมั่นใจกับตัวเองได้เลยว่าผมหมดจากชีวิตนี้ไปผมจะไปเกิดที่ไหนผมจะไปเป็นใครแล้วก็ผมจะปลอดภัยไหมผมไม่รู้แต่ผมเลิกปฏิบัติตอนที่ผมฟังประโยคนี้ผมฟังเสร็จปุ๊บผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยผมยังมีเวลา
อืม
ปีนี้ผม37นะแล้วผมรู้สึกว่า จะปฏิบัติยังไงเนี่ยผมเชื่อว่าจะฟังจากเพื่อนๆมาหลายๆบางคนก็1เดือน2เดือน3เดือนผมรู้สึกว่าผมมีเวลาแล้วถ้าผมทำได้เนี่ยถ้าผมปลอดภัยผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะทำครับดังนั้น ผมก็เลย เริ่มระลึกถึงพระรัตนตรัยตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมจำได้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเดือนมีนาคม นะครับเดือนมีนาคมเนี่ยผมใช้เวลาทั้งหมด2เดือนครึ่ง นะครับจนถึงวันที่พระรัตนตรัยแนบจิตนะครับส่วนวิธีการที่ผมทำเนี่ย
อืม
ช่วงแรกๆเนี่ยก็คือผมจำได้ว่าพุทโธเมนาโถแล้วก็พร้อมคำแปลนะครับ7วัน ช่วงแรกที่ผมทำเนี่ยก็คือ7วันแรกผมพุทโธเมนาโถพระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าทั้งหมด7วัน จากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มตัดคำแปลออกนะครับแล้วก็แค่พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ แล้วก็ใช้ สองอย่างในการปฏิบัติก็คือใช้ในวิธีของการเดินจงกรมด้วยวันหนึ่งประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงผมจำได้ว่าช่วงนั้นน่ะผม เหมือนกับตั้งจิตอ่ะบอกว่าใน1 เดือนเนี่ย เหมือนผมจะทำกุศลน่ะผมจะไม่หยุดทำแล้วก็ตั้งใจว่าจะทำให้ได้ครบทั้งเดือนแล้วเหมือนกับพอรับปากไปแล้วอ่ะมันก็ไม่สามารถปฏิเสธได้วันไหนไม่ได้ทำตื่นมาอีกวันหนึ่งก็ต้องทำ2รอบนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยน่าจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่แบบว่าเข้มข้นมากในการปฏิบัติพอปฏิบัติช่วงเดินจงกรมเสร็จปุ๊บ แล้วในระหว่างวันเราก็เอามาปฏิบัติต่อด้วยเพราะว่ามันเป็นการระลึกที่ค่อนข้างใช้เวลาไม่นานนะครับในหนึ่งรอบผมเชื่อว่าไม่เกิน10วิ เราก็พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถมันค่อนข้างเร็วมากนะครับแล้วก็
อืม
อย่างเทคนิคที่ผมใช้ตอนที่ผมเดินจงกรมอะครับผมก็ใช้เท้าคนละข้างเลยข้างซ้ายก็พุทโธเมนาโถข้างขวาก็ธัมโมเมนาโถแล้วก็กลับมาซ้ายอีกทีสังโฆเมนาโถเนี่ยครับ โดยที่ถ้าถามผมว่า อะไรที่ทำให้ผมรู้สึกว่าการฝึกเนี่ยมันมีความก้าวหน้าส่วนตัวผมรู้สึกว่าช่วงแรกๆเนี่ยตอนที่ผมฝึก ผมเหมือนกับใช้ สมองอะในการที่จะคิดคำพูดออกมา แล้ว เวลาที่ ระลึกถึง พระรัตนตรัยอะมันจะทำให้เหมือนกับ ทำนองมันไม่เหมือนเดิมอะซึ่งผมมองว่าประเด็นเนี่ยสำคัญ ผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าทำไมเหมือนกับช่วงแรกๆอะที่เราระลึกไปตั้งนานแล้วอะเกือบเกือบเดือนแล้วอะเรายังรู้สึกว่ามันแบบมันวนไปวนมามันเหมือนมันไม่นิ่งมันเหมือนไม่สงบเลยก็เลยเหมือนกับเริ่มกลับมา เช็คตัวเองดูแล้วว่าเราจะต้องทำยังไงให้สุดท้ายแล้วมันแบบ เรานึกถึงเหมือนกับเพลงที่เราฟังเนาะแล้วมันเข้ามาในแบบความรู้สึกของเราตลอดเวลาเงี้ยเวลาเราได้ยินเสียงเพลงอ่ะเสียงเพลงมันยังเป็นทำนองเดิมตลอดเลยอ่ะมันเป็นทำนองนี้มันจะเป็นเสียงนี้เราก็เลยเหมือนกับลองเอามาปรับใช้ดูว่าเฮ้ยดังนั้นอ่ะถ้าเป็นพระรัตนตรัยก็จะต้องมีเสียงของเสียงที่ใจเขาแบบเปล่งออกมาข้างในอ่ะเราก็แบบ ตอนเดินจงกรมเราก็พยายามฟังเสียงเขาว่าเสียงมันต้องประมาณนี้นะมันต้องมีทำนองประมาณนี้ความเร็วประมาณนี้แล้วเราก็เหมือนกับ ปล่อยให้จิตเขาแบบออกเสียงออกไปอ่ะเราก็ทำหน้าที่แค่ฟังเขาซึ่งแรกๆอ่ะมันก็อาจจะยากหน่อยนะแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆอ่ะมันจะเป็นโฟลว์ของมันแล้วก็เสียงที่ออกมามันจะเป็นเสียงเดิมมันจะไม่ใช่แบบเสียงที่ดังไปหรือเบาไปหรือว่าเป็นเสียงที่เข้มไปหรืออ่อนไปผมมองว่าก็คือเสียงของธรรมชาติที่ออกมาจากใจเนาะ
อืม อ่า
ผมคิดว่าเนี่ยแหละถ้าจะเป็นเทคนิคอะไรสักอย่างหนึ่งผมว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้ผมสามารถระลึกจนแนบจิตได้ครับ
อืม โอ้โหนี่เราได้เทคนิคดีๆมากๆจากน้องก๊อกนะคะอันนี้เราแบบอยากเอาไปทำแบบนี้ด้วยเลยนะตอนนั้นยังไม่ได้ทำขนาดนี้เลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้อยากทราบว่าปฏิบัติแนวทางของพระอาจารย์ต้นแล้วเกิดผลลัพธ์ยังไงบ้างคะ
ครับ ของผมใช่ไหมครับคือสิ่งที่ผมชอบในแนวทางของพระอาจารย์ต้นที่พระอาจารย์ต้นวางไว้นะครับ จะมีการระลึกถึงพระรัตนตรัยนะครับตอนนี้ผมถึงขั้นพิจารณากายอยู่ครับแต่ว่าถ้าจะพูดว่าสิ่งที่ชอบในแนวทางการปฏิบัติของพระอาจารย์ต้นคือปกติเนี่ยผมนั่งสมาธิมาก่อนแล้วก็ด้วยความที่ เวลาในชีวิตของผมอ่ะมันค่อนข้างจำกัดมากเลยนะครับมีครอบครัวด้วยมีลูกด้วยมีงานด้วยบางวันก็ต้องไปออกกำลังกายแล้วเหมือนกับเวลาในชีวิตประจำวันมันไม่ค่อยพอครับแล้วหลายๆครั้งบางทีเรากลับมาแล้วเราต้องมานั่งสมาธิเนี่ยช่วงประมาณ
อืม
2 ทุ่ม มันก็จะเกิดเหตุการณ์ว่านั่งๆอยู่แล้วก็หลับครับเราก็รู้สึกว่าแบบ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันทำให้เรานั่งได้ค่อนข้างยากแต่ว่าตั้งแต่มาได้มีโอกาสมาระลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยผมชอบตรงที่ว่ามันสามารถทำได้ทั้งวันคือเราทำได้ตั้งแต่ตอนเราตื่นแล้วถ้าเราคำนวณดีๆเนี่ยเท่ากับว่าใน1วันเราตื่น16ชั่วโมงใช่ไหมครับเราสามารถระลึกได้ทั้ง16ชั่วโมงเลย
อืม
แต่จากการที่เรานั่งสมาธิเนี่ยบางวันเรานั่งได้แค่ครึ่งชั่วโมง แล้วจากการที่ผมปฏิบัติในแนวทางตรงนี้มาเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมกลับมีสติและสมาธิในชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะมากมันจะค่อนข้างนิ่งขึ้นมากจะไม่ ค่อยแบบว่ามีความฟุ้งซ่านหรือมีความแบบว่าหลุดในระหว่างวันเหมือนตอนที่นั่งสมาธิแบบเดิมครับอันนี้คือสิ่งที่ผมได้กับตัวเองมาแล้วค่อนข้างชอบมากครับ
โอ้ยอย่างนี้ได้ประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ ไอการที่คนเราได้เห็นผลแบบนี้แล้วอ่ะแล้วมันมีผลดีๆเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วเราอยากแนะนำคนที่เริ่มปฏิบัติหรือคนที่ยังติดการปฏิบัติแบบทางแบบน้องก๊อกมาอะไรอย่างเงี้ยอยากแนะนำเชิญชวนเขาไหมว่า ให้เริ่มมีพระรัตนตรัยยังไงขอเทคนิคคุณก๊อกได้ไหมคะลองเชิญชวนดูนะคะ
อืม ครับก็ ผมอ่ะ เคย ช่วงที่ผ่านมาผมเปิดกลุ่มสมาธินะผมเปิดมานั่งสมาธิออนไลน์มาปีนี้เข้าปีที่2แล้วนะครับตัวผมอะนั่งสมาธิกับกลุ่มมาตลอดนะครับแล้วก็ พอผมรู้สึกว่าแนวทางการปฏิบัติเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วชีวิตผมดีขึ้นผมก็ไม่ปฏิเสธที่จะบอกกับทุกคนนะว่าผมได้รับผลลัพธ์จากตรงนี้มาจริงๆแล้วก็สิ่งเนี้ยเปลี่ยนแปลงชีวิตผมมาจริงๆผมยังจำคำที่พระอาจารย์ต้นท่านสอนได้นะพระอาจารย์ต้นท่านบอกว่าการฝึกสมาธิเนี่ยเราไม่ได้ฝึกที่อิริยาบถนะครับเราอยากจะให้ทุกคนแบบว่า คือไม่ต้องเชื่อผมนะแต่ว่าลองพิจารณาแล้วก็ใคร่ครวญดูดีๆลองเอาไปทำกับตัวเองดูดีๆแล้วฟังจากประโยชน์ที่ผมบอกดูดีๆว่าการที่เรามีเวลาฝึกในชีวิตประจำวันเนี่ยมากขึ้นจากเดิมครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงเป็น 15-16 ชั่วโมงแทบจะทำได้ทั้งวันเนี่ยแบบไหนจะได้ผลลัพธ์มากกว่ากันแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรามีความโฟกัสและตั้งใจจริงนะเราจะฝึกท่าไหนที่ไหนเมื่อไหร่เวลาไหนเนี่ยสามารถทำได้ทั้งสิ้นครับ
ดีมากเลยค่ะ จริงๆเนี่ยวันนี้เราได้ฟังสิ่งที่มีประโยชน์ที่คุณน้องก๊อกมาแนะนำแล้วนะคะพี่ชาก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เห็นผลของพระรัตนตรัยเหมือนกันเลยอยากจะแนะนำนะคะว่าคนที่เริ่มปฏิบัติเนี่ยให้ลองเริ่มลองพิสูจน์ด้วยตัวเองดูว่าเราทำแล้วอ่ะเราดีขึ้นไหมแล้วเราทำได้หลายๆชั่วโมงแบบสบายๆแทนที่จะเหลือ1ชั่วโมง2ชั่วโมงกลับกลายเป็นทั้งวันเลยเรามีกุศลเลี้ยงจิตไว้ตลอดเวลาได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณก๊อกมากนะคะที่มาแชร์เทคนิคดีๆให้พวกเรา
ครับ ขอบคุณพี่ติช่าเช่นกันครับ
แล้ว ขอบคุณนะคะขออนุโมทนาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ